ช่วง Health Talk สนับสนุนโดยฟลาวาซอยแคปซูลประกอบด้วยสารสกัดจากถั่วเหลืองไฟโตแคร์บริษัทผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยจำกัดบริษัทร่วมทุนขององค์การเภสัชกรรม โรงพยาบาลรามคำแหง
และตอนนี้นะคะเราทั้งสองคนก็อยู่กับคุณหมอศรีกร จินะดิษฐ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคเบาหวานและต่อมไร้ท่อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่จิ๊กคะพี่จิ๊กคิดว่าคำว่าผู้สูงอายุเนี่ยเขาเริ่มต้นตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ พี่ว่านะคะน่าจะประมาณสัก35อัพ
อุ้ย
นะ
ยูว่าเรามาถามคุณหมอดีกว่าค่ะเพื่อความชัวร์คุณหมอคะคำว่าผู้สูงอายุเนี่ยต้องอายุประมาณเท่าไหร่ขึ้นไปคะ
เลย
อายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ
โอ้
โอ้
บางประเทศ
60
โล่ง
นี่อาจจะถึง 65 ปีค่ะ
อุ้ยตายดีใจยังไม่ถึงหวีดหวีด
พอเราอายุมากขึ้นระบบต่างๆก็เริ่มเสื่อมโรคภัยต่างๆก็เริ่มถามหาคนที่มีกรรมพันธุ์เช่นเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงคนที่ทำงานแล้วมีความเคร่งเครียดสูงถ้าเรารู้ว่ามีความเสี่ยงเท่าๆคุณยุ้ยเนี่ยก็เริ่มดูแลตัวเองได้
อืม
ต้องดูแล
แล้ว
แต่เขาดูแลตัวเองไหมคะ
แล้ว ผอมแต่แข็งแรง
ลมมาต้องหาต้นไม้เกาะเป็นชะนีเลยกลัวกลัวปลิวไปกับลมอะคุณหมอ
สาเหตุของการเกิดโรคเหล่านั้นนะคะแตกต่างจากวัยหนุ่มสาวยังไงอะคะ
คนเนี่ยอายุน้อยๆก็เป็นเบาหวานก็จะเกิดจากการเสื่อมของตับอ่อนซึ่งอาจจะเป็นจากเชื้อไวรัสหรือว่าเป็นภูมิต้านทานบางชนิดที่ทำลายตับอ่อนของตัวเองความดันโลหิตสูงในคนอายุน้อยกว่า
ค่ะ ค่ะ
25 ปีมักจะมีโรคของต่อมไร้ท่อบางอย่างโรคไตโรคของหลอดเลือดมันจะมีภาวะที่เรียกว่าเป็นพันธุกรรมซึ่งจะทำให้บางคนเนี่ยตั้งแต่อายุน้อยๆก็มีไขมันสูงแล้วโดยที่อาจจะไม่อ้วนเป็นความผิดปกติในร่างกายของการกำจัดไขมันส่วนใหญ่ก็เกิดจากการทานอาหารที่มีมันมากเกินไปแต่พออายุเรามากขึ้นเนี่ยกลไกในการกำจัดไขมันมันน้อยลงเรื่อยๆก็จะเกิดภาวะไขมันในเลือดสูงซึ่งจะนำไปสู่การเกิดโรคหลอดเลือดอุดตัน
ค่ะ ค่ะ
แล้ววิธีการรักษาล่ะคะเป็นวิธีเดียวกับเหมือนสาวๆหนุ่มๆไหมคะ
เนื่องจากสาเหตุของโรคต่างกันการรักษาก็ต่างกันการเกิดโรคอ้วนเนี่ยก็สามารถรักษาได้ด้วยยารับประทานแล้วก็ด้วยการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตการกินอาหารและการออกกำลังกายความดันโลหิตสูงเกิดจากกรรมพันธุ์เกิดจาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อายุมากขึ้นเส้นเลือดเริ่มเสื่อมพวกนี้ก็จะต้องกินยารักษาแล้วก็ต้องควบคุมอย่ากินเค็มออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ
และอายุกับร่างกายของเราเนี่ยเวลามันเสื่อมลงไปเนี่ยมันมีผลต่อการรักษาไหมคะ
มีแน่นอนค่ะเพราะว่าในคนสูงอายุเนี่ยการใช้ยาต้องระมัดระวังมากขึ้นเรื่องผลข้างเคียงแล้วก็โรคอื่นๆที่อาจจะพบร่วมด้วยทั้งโรคตับโรคไตหรือโรคหัวใจ
อยากให้คุณหมอช่วยแนะนำวิธีการดูแลตัวเองสำหรับผู้สูงอายุหน่อยค่ะ
ก็ยังมีการฉีดวัคซีนเช่นพวกไวรัสตับอักเสบบีหรือว่าไข้หวัดใหญ่นะคะหรือการติดเชื้อนิวโมเนียนิวโมคอคคัสบางชนิดจะพบมากขึ้นในคนสูงอายุและอาการรุนแรงขึ้นเราก็สามารถป้องกันได้
พี่จิ๊กเนี่ยดูสุขภาพแข็งแรงมากเลยนะคะแอบถามว่าพี่จิ๊กมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
พี่จะตรวจสุขภาพปีหนึ่งก็ประมาณสัก2ครั้งหรือ3ครั้งกลัวตาย
อืมกลัว <laughs> ค่ะดีดี
<laughs> เป็นมะเร็งไหมเป็นเบาหวานไหมความดันสูงไหมอะไรต่างๆนานาพี่จิ๊กเป็นคนไม่ค่อยเครียดอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตให้มันอยู่แค่วันนี้กับพรุ่งนี้เท่านั้นเองถามตัวเองเสมอเลยว่าถ้าพี่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรขึ้นมาพี่ก็ต้องไม่กลัวตราบใดที่เราไม่เครียดแล้วชีวิตเราก็จะสบาย
อือหือ ค่ะ อือหือ ถูกต้อง
ค่ะที่คุณจิ๊กบอกไว้ก็ถูกต้องแล้วค่ะเป็นการปฏิบัติตัวที่ดีถ้าจิตใจดีนะคะสุขภาพกายก็จะดีตามมาด้วยแต่ก็อย่าลืมต้องตรวจสุขภาพเป็นประจำ
วันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณหมอแล้วก็พี่จิ๊กมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณหมอค่ะขอบคุณคุณยุ้ยค่ะ
คุณพี่จิ๊กค่ะ ส่วนช่วงหน้าคลับ Recommend และเมนูสุขภาพมารอคุณผู้ชมอยู่แล้วหลังโฆษณาค่ะ
อย่างจิ๊กเนี่ยดูทีวีอยู่ที่บ้านทุกๆวันนะคะเราจะออกกำลังกายแบบวิธีง่ายๆคุณผู้ชมก็เอาเก้าอี้มาตั้งนะคะแล้วเอามือเกาะไว้แล้วก็ยกขาขึ้นมานะคะทำให้กล้ามเนื้อทุกส่วนสัตว์เนี่ยแข็งแรงที่สุดเลยค่ะจะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวต่อไปค่ะสัญญานะว่าจะทำนะคะ
ช่วง Healthy Melody
สวัสดีครับคุณผู้ชม โอ้ยจะเป็นลม โอ้ยมันวิงเวียน อาการแบบนี้ไม่ดีไม่เอา โอ้ยมันอันตราย โอ้ยถ้าล้มไป มันอาจจะตายต้องแก้อาการให้ทัน ให้คุณผู้ชมนั่งครับ แล้วยกไหล่ขึ้นลง 20 ครั้ง จากนั้นบิดไหล่ไปทางขวา แล้วบิดไปทางซ้าย 20 ครั้ง เสร็จแล้วก้มตัวไปข้างหน้า แล้วหยิบของจากพื้น กลับมานั่งหลังตรง ทำแบบเดียวกัน 20 ครั้ง ควรฝึกท่าบริหารวันละ 2 ครั้ง เริ่มครั้งละ 15 นาทีครับ แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเป็น 30 นาทีตามลำดับ แค่นี้อาการเวียนหัวก็จะดีขึ้นแล้วล่ะครับ คุณผู้ชม มาพบกับผมและเคล็ดลับดีๆ ในช่วง Healthy Melody สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ